นับถอยหลังอีกเพียงหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าหากเป็นไปตามแผนของรัฐบาล หนึ่ง กรกฎาคมนี้ แผนการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติหรือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเริ่มขึ้นค่ะ ขณะนี้จังหวัดภูเก็ตดำเนินการฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ สามแสน โดสนะคะ แต่ในขณะเดียวกันยังพบจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมาอีก อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้การเปิดเมืองอาจจะต้องเลื่อนต่อไปอีกหรือไม่ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยและแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ทำงานอยู่ในตลาดสดเทศบาลนครภูเก็ต หนึ่ง และ สอง กว่า สามร้อย คน เข้าตรวจหาเชื้อจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด โดยจะทราบผลในวันพรุ่งนี้ค่ะ การตรวจหาเชื้อในครั้งนี้เป็นผลมาจากการสอบสวนโรคหญิงชราคนหนึ่งที่เข้ารับการรักษาด้วยโรคอื่น ก่อนที่จะพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งจากการสอบสวนโรคในเบื้องต้นพบว่าไม่ได้ออกไปไหนนะคะ มีแต่ลูกจ้างที่ดูแลซึ่งเป็นชาวเมียนมา จึงขยายผลตรวจพบเชื้อในแรงงานชาวเมียนมารวม เจ็ด คน ขณะที่จังหวัดภูเก็ตได้ประชุมรับฟังความเห็นในการเตรียมตัวที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ เพื่อเสนอต่อสบค นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่านักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาที่จังหวัดภูเก็ตได้ เจ็ด วันโดยไม่ต้องกักตัว แต่ประชากรในจังหวัดภูเก็ตต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยร้อยละเจ็ดสิบ ขณะนี้ดำเนินการฉีดไปแล้วประมาณ สามแสน โดส ซึ่งได้หารือกับรัฐมนตรี ว่าการ กระทรวงสาธารณสุขแล้วนะคะ โดยยืนยันว่าจะทำตามจะทันตามกำหนด วันนี้นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่าในวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง มิถุนายน ก็จะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนจะเสนอข้อสรุปให้สบคได้พิจารณาในวันที่ สี่ มิถุนายนค่ะ